เป็นไงบ้างวันนี้พลายพยัคฆ์
ครับเหนื่อยครับ
เหนื่อย
โดนท้องนี่เป็นไงบ้างโดนท้องจักรจี้ไหมครับผม
เรา เราคิดว่าเราคุมเกมได้ยกไหน
ยกยกสามครับ
ยกสามก็คือคิดว่าเรามั่นใจแล้ว คิดว่าเราได้อะไรวันนี้
ครับ ได้ได้แข้งซ้ายครับ
แข้งซ้ายแล้วก็วงในคิดว่าเราแพ้ไหม
ไม่แพ้
ก็ไม่แพ้นะก็เรา ก็ได้ เป็นวันนี้เรื่องน้ำหนักเราโอเคไหมน้ำหนักนี้
ครับ ไว้ก่อนต่อยร้อยยี่สิบสองยี่สิบสาม
โอ้วันนี้ก็บีบลงมาลดมา
ลดลดเวทมา ครับใช่ครับ
เราลดเขาปล่อยขึ้นมานะ
ต่ำ อืม ต่ำสุดของเราตอนนี้ได้เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
ได้สิบคือต่ำสุดแล้ว
ครับ
ถ้ากลางคืนอ่ะกลางคืนมัน
กลางคืนร้อยยี่สิบครับ
ก็ได้ยี่สิบเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้เรา พอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
ก็ พอใจนิดนึงครับ
จุดไหนที่ยังไม่พอใจวันนี้
แรงครับแล้ว
เรื่องแรงอืม
เข่า แรงแล้วก็เข่าไม่ค่อย
ยังไม่เท่าไหร่นะ
มีอะไร
อ่ะวันเราชนะมากี่ไฟต์ได้เนี่ย
ไฟแรกครับแพ้มาสองไฟครับ
อ๋อเพิ่งกลับมาแจ้งเกิดไฟต์นี้
ครับ
อ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณเจ๊กิ๊กขอบคุณนาวิทย์ครับ ที่ให้การสนับสนุนขอบคุณ พี่น้องแฟนมวยทุกคนครับที่ตามมานะครับ
อ่ะฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตามไฟต์ต่อไปหน่อยครับ
ฝาก ฝากที่ผู้ติดตามไฟไฟหลังผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับเนี่ยบรรยากาศคือแก้ว